ตรงนี้ผมยืนอยู่โซน living area หรือโซนรับแขกนี่พระเอกของเรานั่นก็คือชุดทีวี ต้องบอกก่อนว่างานตกแต่งบ้านหลังนี้โจทย์คุณลูกค้าเน้นสไตล์โมเดิร์นแบบ Japanese หรือบางคนจะเรียกมูจิก็ได้นะฮะชุดทีวีชุดนี้ครับถูกดีไซน์ออกแบบมาที่ความลึกประมาณ 40 เซนมีตู้ข้าง 2 ฝั่งแต่ไม่มีบานเป็นตู้โล่งเลยนะครับและเอกลักษณ์ของเขาคือการจับซุ้มโค้งทั้ง 3 ซุ้มให้อยู่ด้วยกันนะครับโดยขวากับซ้ายจะเป็นซุ้มโค้งเล็กสำหรับวางของใส่ไฟ LED ซ่อนด้านในสวยๆ ส่วนซุ้มตรงกลางแขวนทีวีขนาดประมาณ 55 นิ้วนะครับทำเป็นซุ้มโค้งใส่ไฟด้านหลังตรงนี้มีการปิดลามิเนตสวยๆ เป็นลามิเนตคล้ายๆ ลายหนัง อันนี้เป็นลามิเนตนะครับสวยเลย มาพร้อมตรงนี้ครับด้านล่างก็ยังใช้งานอเนกประสงค์ในเรื่องของการเก็บของจุดเด่นของเจ้าชุดนี้คือหน้าบานครับมีการเล่นคิ้วแบบ curve โดยตัวนี้ไม่ใช่ลามิเนตสีขาว ตัวนี้เป็นงานทำสีพ่นใส่คิ้วไม้เข้าไปแล้วขัดทำสีพ่นคิ้วแบบโค้งเพื่อจับมาเล่นกับตัวซุ้มด้านบน อันนี้ลูกค้า request ลูกค้าขอสไตล์นี้ทำได้ครับ จะสังเกตได้ว่าโค้งเขาจะอยู่ข้างล่าง รับกับโค้งที่อยู่ข้างบนดูแบบละมุนละมุน